นะฮะ
ลอรี่ original เลยค่ะ พร้อมแล้ว
ตอนนี้นะคะนาตาชากำลังถ่ายรายการให้เราอยู่นะคะ
ดิสนีย์นะฮะลูกค้าประจำของที่นี่นะฮะ กับเจ้าของนะฮะคนนี้คือเจ้าของ วอลดิสนีย์วาดให้เหรอ เฮ้ยเจ๋ง ก็คือโต๊ะที่คุณวอลดิสนีย์นะเขาเคยมานั่งที่นี่บ่อยมากเลยเป็นโต๊ะประจำของเขานะ
เป็นยังไงบ้างคะอาหารร้านนี้ผ่านไหมคะพิธีกรโอ้ยดูจากหน้าตาผ่านฉลุยเลย
อ้าวอันติโก้นะฮะซึ่งร้านนี้เป็นร้านแซนด์วิชที่เขาว่าดังที่สุดไม่ได้บอกว่ามันไม่ได้เวอร์นะว่ามันไม่อร่อยจริงข้างในอร่อย แต่ขนมปังไม่ร้อน ทุกอย่างเปลี่ยน feeling ไม่ได้จบอากาโอชิ วากิวนะครับ Japanese beef นะฮะดีใจ ดีใจที่มันอร่อยทั้งคู่อ่ะที่นี่ยังที่หนึ่งอยู่ดีอ่ะ อร่อยมากอร่อยจริงๆอร่อยอร่อยมาก